งานได้ดีเลยทีเดียว
สวัสดีครับผม
ครับผมไปกัน
เป็นไงบ้างครับน้อง เกมดู
ตามเกมครับ
จบง่ายง่ายกว่าที่คิดไหม
ง่ายกว่าที่คิดครับ
คิดไหมว่าเกมจะออกมาในรูปแบบนี้
คิดอยู่ครับ
อืม
ก็ต่อยก็ดักแทงเลย
อืม เราวางเกมวางแผนมาคือว่า ถ้าเกิดเขาออกหมัดนี่เราก็ดักแทง
ใช่ครับ
แล้วก็ทำสำเร็จด้วยวิ
เป็นไงผลงานไฟต์นี้พอใจผลงานไหมครับ
พอใจครับ
แล้วมีจุดไหนต้องไปเสริมไหมครับ น้องชายไฟต์นี้
เสริมครับพุงครับ
อืม ปรับปรุงจุดไหนอ่ะ
หน้าท้องอย่างเดียวครับ
เป็นเพราะอะไรอ่ะทำไมปรับปรุงหน้าท้องกล้ามก็มีนะ
ไม่เขา เขาอ่านว่าพุงอ่อนครับ
อ๋อแล้วเป็นไงเวทนี้พิกัดนี้ของเรา
อื ม
สบายครับ
สบายชัยชนะไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ไหนครับ
ที่สามครับ
ไฟต์สามไฟต์ติดแล้วเป้าหมายของเราอ่ะ
สาม ครับ
หลังจากนี้
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์ มีคาใจตัวไหนอยากแก้มือไหมอ่ะ
แล้วแต่นามิตครับ แล้วแต่นามิต
แล้วแต่นะในหัวมิดเลยชัยชนะไฟต์นี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ น้องชาย
ขอบคุณนามิตที่คอยสนับสนุนทุกอย่างครับ
อืม อืม
แล้วก็พวกในค่ายครับ
อืม
แล้วก็อาสารอาสารใจเย็นครับหัวหน้าค่ายครับ
อืม อืม
ไฟไฟนี้มีอาชีพไหมน้องชาย
มีครับ ได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ทราบดี
แต่มีแน่นอน
ไม่รับ
อ่าสุดท้ายบอก FC แฟนคลับ ที่เชียร์เราหน่อยครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับ ที่ทำได้แล้วครับชนะแล้วครับ
อ่ะ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้องแฟนมวยทางใต้ ช่วยติดตามเราหน่อยไปหน้า
ตามด้วยนะครับไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้องครับผมครับ
หลังเกมของเจ้า
นี่เป็นบรรยากาศหลังเกม
เพชรกาลสินธุ์นะชื่อกาลสินธุ์แต่ว่าอยู่ที่ใต้เกิดที่ใต้
เออเอ่อเดี๋ยวนะครับบางสารมีคนหลายคนสงสัยทำไมใช้ชื่อเพชรกาฬสินธุ์นะครับ
พ่อเป็นคนกาฬสินธุ์ครับแม่เป็นคนนคร
อ๋อ อันนี้พ่อเลยใช่ไหมครับ
นครอำเภอเลย
อ๋อ
สารา
ท่าสารา
สาราสารา
หลายคนสงสัยว่าเพชรกาฬสินธุ์แต่ทำไมไปอยู่ท่าสารา ก็นี่คือคำตอบเลยว่าพ่อเป็นคน
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าเป็นลูกครึ่ง
กาฬสินธุ์ อืม
น้องยังอีกหนึ่งคนนะครับ น้องยอดกาฬสินธุ์
อ๋อยอดกาฬสินธุ์เข้า
ไม่นานก็ข้ามมา
เข้ากรุงเทพยังครับบางฐาน
ไม่นานไม่นานครับ
ไม่นาน
ยังไม่นานครับข้ามมาแน่
กรุงเทพรอติดตามรอติดตามผมงานครับ วันนี้ยินดีด้วยครับผมครับผมครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนครับ